สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบ่ายๆเย็นๆแบบนี้แดดไม่ค่อยร้อนแบบนี้นะครับออกมาขับ Grab กันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะมารอที่ห้างนะเพราะว่า ถ้างานยังไม่มาก็เดินห้างรอนะครับเย็นๆมีแอร์ด้วยนะสบายๆเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวขับรถไปนั่งรองานกันดีกว่ามาถึงแล้วก็จอดนะจอดได้แป๊บเดียวเท่านั้นครับได้งานแล้วนะเป็นร้านสเต็กนะครับเป็นร้าน Eat เอ็ม อาร์ นะครับเป็นร้านที่ได้งานเป็นประจำประจำเลยนะและระยะทางโคตรไกลนะต้องไปส่งนะ อ่ะอย่ามัวรอช้าครับไปรับงานกันดีกว่าแน่นอนว่างานไกลแบบนี้งานใหญ่แบบนี้นะครับมันก็ต้องเยอะเลยนะออเดอร์เดียวนะครับไม่ถึงร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุ้มไหมเดี๋ยวให้ผู้ชมดูระยะทางนะครับว่ามันคุ้มกับเงินที่ได้ไหมประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทครับไปเริ่มออกเดินทาง อ่าเมื่อกี้ก็หยุดอัดวิดีโอแล้วนะครับแต่ว่าพอดีมีสิ่งน่าสนใจนะก็เลยอัดต่อนะครับนี่ครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าสุดยอดเลยเจ๋งเลยนะครับ นี่รถอย่างเยอะนะครับขับไปได้ไงนะเป็นห่วงเลยนะครับ ก็ดูดูรถด้วยนะครับมันดูอันตรายอยู่นะ นะครับขี่อย่างนี้โอ้โหรถเยอะเลยนะครับโชคดีแล้วกันไปกันต่อดีกว่าครับ ตัดมาอีกทีครับตอนนี้อยู่ถนนบางนาตราดแล้ววิ่งกันยาวๆไปเลยตัดมาอีกรอบนึงอย่างกับวิ่งอยู่ที่เดิมนะครับนี่นะแล้วตอนนี้ก็มีหมวกบังแดดนะครับของโมโตเทคนะตัวนี้นะครับขับเร็วมากนะตอนนี้นะหมวกยังไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยหลายคนสนใจกันมากเลยนะครับหมวกบังแดดโมโตเทคนะติดกับรุ่นไลท์ได้ด้วยนะครับนี่นะไหนๆคนดูก็มองไม่เห็นเรือนไมล์แล้วผมก็อัดเลยนะครับอัดเต็มที่เลยนะแซงเลยแล้วกันนะครับ ไปครับไปกันต่อแล้วก็มาถึงสักทีครับได้เวลาแลกบัตรแล้วก็โชว์หน้ากล้องด้วยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะขับเข้ามาครับนี่ขับมาอย่างไกลเลยนะครับพอเข้ามาในนี้นะ โอ้โหคนละโลกกับข้างนอกเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นอากาศสบายเลยนะครับเย็นสบายเลยนะครับอยากจะขับวนอยู่ในนี้ไม่ออกไปไหนเลยนะครับต้นไม้เรียงรายสวยงามเลยอ่าแล้วก็ส่งเสร็จเรียบร้อยครับออเดอร์นี้ลูกค้าออกมารับเองนะก็ขอปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวกลับไปโซนดีกว่านะครับโซนเดิมเราดีกว่ามาออกมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็ยังอยู่ฝั่งขาออกอยู่นะเดี๋ยวต้องกลับรถนะไปฝั่งขาเข้านะ ที่จะกลับรถตอนนี้ก็รถติดแล้วนะครับเริ่มเย็นแล้วแหละตอนนี้นะครับ เนี่ยติดแน่นเอียดเลยโอเคฝ่ารถติดมาได้ครับนี่ในที่สุดก็ได้กลับรถมาแล้วนะครับนี่คือทางขาเข้าแล้วนะ ดูท้องฟ้ายามเย็นครับสวยๆเลยนะครับ ดูไปข้างทางครับเป็นป่าเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันเป็นป่ามันไม่ใช่ในเมืองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขี่รถกลับเข้าไปในเมืองนะครับเนี่ยผมเปิดเพลงฟังนะในหูฟังนะติดหมวกกันน็อกนะครับ สามสี่ เพลงแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยไม่อยากขับเร็วด้วยนะเพราะว่ามันเปลืองน้ำมันนะดูนะครับ เจ็ดสิบกว่าบาทนะ คุ้มไหมเนี่ย ตัดมาอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับผมพับหมวกกันน็อกลงโทรศัพท์แล้วนะครับ ยังไม่เปิดรับงานใดๆทั้งสิ้นนะ ยังไม่ใกล้ถึงเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ สงสัยต้องเร่งความเร็วหน่อยแล้ว ต้องบิดสักหน่อย จะมืดอยู่แล้วได้งานเดียวเอง ตัดมาอีกทีครับ มืดแล้วนะ อยู่บ้านนะตอนนี้นะครับ ก็ต้องมาทำงานฟรีนะ มาเอาของที่บ้านไปส่งนะครับ นั่นก็คือ เอแคร์ นี่เองนะครับ ที่บ้านอบขนมนะ บ้านหลายๆคนจะอบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะ เอแคร์ นะครับ เพิ่งทำแบบสดๆใหม่ๆเลยต้องเอาไปส่งนะครับ ใครอยากกินก็ ก็ ก็ไปหาซื้อเอานะครับ ตามตลาดตามอะไรก็มีนะครับ ถ้าสั่งมาผมไม่รับนะ <laughs> ไปครับ เดินทางไปส่งกันนะครับ ผ่านตลาดข้างๆ Imperial สำโรงนะครับ Imperial สำโรง ออกเสียงให้ชัดเจนนะครับ มาตรงนี้ครับ ทางลัด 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 แต่ว่าต้องเสียตังค่าผ่านด้วย สามบาทเท่านั้นนะครับ คุณก็จะทะลุออกไปได้ถึงที่หมายเร็วขึ้นนะครับ ไปครับ เป็นไงครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการส่งเสิงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปวิ่งงานกันต่อ มาครับ งานฟรีเสร็จเรียบร้อยครับ วิ่งหางาน Grab กันต่อนะครับ คราวนี้จะได้งานอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ ได้ร้านนี้เลย ครัวป้าไพนะครับ ตรงข้ามซีคอนศรีนครินทร์ครับ โอ้โห หายเมื่อยเลย นั่งยาวเลยนะครับ ไปฮะ เดินไป ไปครับ เดี๋ยวไปส่งกันต่อ เหมือนจะรู้นะว่าด่าไว้เยอะว่ามีแต่งานไกลๆครับ งานนี้ใกล้เลยนะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ มืดตึบเลยนะ ลูกค้าบอกว่าแขวนไว้ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแขวนไว้ตรงไหน เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วมันก็ไม่มีที่แขวนด้วยนะ สุดท้ายนะครับ ก็รอจนลูกค้าลงมารับงานนะครับ ก็มารับกันไปนะ ก็สักพักหนึ่งอะพักใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ไปรับอาหารจนถึงตอนไปส่งนี่ก็เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันครับ ไปฮะ ได้งานต่อมากันแล้วนะครับ เป็นร้านเครปเลยนะครับ เครปนะ ไม่รู้จะเอาใส่ไปยังไงเนี่ย อ่า รอไม่นานครับ ก็ได้มาแล้วครับ เครปหนึ่งแผ่นนะ ใส่ไงอ่ะ สงสัยจะนอนลงไปนะครับ เออ ก็โอเคนะ ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่มั้ง แต่ผมว่ามันก็ไกลอยู่นะเนี่ย จากอ่อนนุชครับ วิ่งไปส่งที่พัฒนาการนะครับ จำไม่ได้พัฒนาการเท่าไหร่นะ นะครับ ก็ไปเลย ทางนี้ ทางไหน อ๋อ ตรงนี้นะครับ จะถึงตรงแยกอ่อนนุชนะ ตรงข้างหลังนะครับ ตรงถนนศรีนครินทร์นะฮะ ก็ข้ามสะพานไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพัฒนาการ มาจ้าสะพานนี้เลยนะครับ สะพานตรงนี้นะครับ ถนนตัดใหม่ตรงนี้นะครับ ใครมีรถใหม่ ใครซื้ออะไรมาใหม่นะครับ รถรุ่นใหม่ๆมาลองกันตรงนี้เลย มันโล่งดีซะเหลือเกินนะครับ กว้างด้วยนะ มีหลายเลนด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ขอดูสภาพหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะ ก็ ก็น่าจะพอกินได้นะครับ โอเคนะครับ รีบไปดีกว่า ก่อนที่ มันจะแตกหรือมันจะอะไรนะไปดีกว่าครับตอนนี้อยู่ถนนพัฒนาการครับมันต้องกลับรถนะแล้วเขาให้กลับแค่ช่องเดียวนะครับนี่มาจากไหนเนี่ยโอ้โหไม่หลบให้นี่มีการโมโหใส่ด้วยนะครับมันคืออะไรเนี่ยเขากั้นไว้ไม่ให้สวนกลับมารู้เรื่องรู้ราวเลยนะเนี่ยนะครับก็ได้งานแล้วนะครับเป็นร้านข้าวมันไก่สามแปดร้านนี้ระดับตำนานยุคโควิดเลยนะครับใครอยากมีเงินนะครับขับ Grab นะครับมารอร้านนี้ได้เงินแน่นอนครับขายดีมากนะช่วงโควิดนะครับร้านข้าวมันไก่สามแปดตรงนี้แล้วก็อร่อยด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็ได้กันมาเรียบร้อยครับ ข้าวมันไก่หนึ่งกล่องนะครับถ่ายรูปให้เรียบร้อยไปกันต่อครับแล้วก็คือข้ามไปข้ามมามันอยู่ตรงนี้แหละครับข้ามไปทีหนึ่งแล้วก็ข้ามกลับมาส่งทีหนึ่งนะวิ่งกันยาวๆนะครับแต่บรรยากาศตอนนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยอือหือใช้ได้เลย เห็นป่ะกลับมาที่สะพานเดิมอีกแล้วนะครับโล่งๆยาวๆไกลๆแบบนี้นะครับอัดได้เต็มที่นะแต่พอดีกว่านะครับเปลืองน้ำมันนะวิ่ง แต่ละงานเนี่ยไม่เกือบจะไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ วิ่งยังไงให้คุ้มนะก็คือต้องวิ่งเยอะๆนะครับวันหนึ่งต้องวิ่งหลายงานมากๆเลยจนถึงจุดคุ้มค่าน้ำมันนะครับ ไม่งั้นนี่ไม่คุ้มจริงๆนะแต่ถ้าวิ่งเยอะเกินไปครับมันก็ต้องเติมอีกรอบหนึ่งใช่ไหมมันก็ ก็นั่นแหละครับมันก็เกือบจะขาดทุนนะครับประมาณนี้โอเคครับมาถึงแล้วนะครับจากพัฒนาการนะขับมาถึงตรงแถวแถวสวนหลวงรเก้านะครับก็ใช้ได้เลยนะไกลอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับงานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาไงต่อดีนะครับเดี๋ยวขับเอาไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยคิดนะครับมาครับแล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะจนกลับมาที่อ่อนนุชอีกแล้วนะครับ อยู่ในซอยอ่อนนุชนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ร้านราดหน้าคุณป่านะครับตรงหน้าวัดยางนะถ้าจำไม่ผิดนะครับร้านนี้อร่อยเหาะเลยนะ นะครับแต่ที่นั่งอยู่นี่คือไม่ได้รอออเดอร์นะรอกินนะครับสั่งไปเมื่อกี้นี่มาแล้วนะครับราดหน้าหมี่กรอบกับเส้นใหญ่นะครับอร่อยจริงนะร้านนี้ที่เห็นไม่ค่อยมีผักคือสั่งเขานะว่าไม่เอาผักนะครับเขาก็จะเพิ่มอย่างอื่นให้ให้มันเยอะๆนะแบบนี้เลยนะครับ ก็เดินทางมาไกลนะครับประมาณสองงานสามงานก็คงจะหิวแล้วมั้ง ก็กินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปวิ่งต่อแล้วกันนะ โอเคครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าฟุตเทจมันหมดแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้า